สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้เราก็พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั่วโมงนี้ครูก็จะพา เรียนรู้นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุที่เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมินะครับ นักเรียนสังเกตในรูปภาพครับ อุณหภูมินะครับถ้าหากมันเพิ่มขึ้น เราเรียกว่าความร้อนครับ หลังจากน้ำ นะครับจากของแข็งก็จะกลายมาเป็นของเหลว จากของเหลวนะครับก็จะกลายเป็นไอเห็นไหมอันนี้คือการเพิ่มอุณหภูมิแต่การลดอุณหภูมิก็คืออะไรครับ จาก เขาเรียกว่าการเกิดการควบแน่นนะครับจากน้ำจากไอน้ำก็จะกลายมาเป็น น้ำแข็งหรือของแข็ง นะครับส่วนวิธีนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน วัสดุเราแบ่งออกเป็นสามสถานะนะครับคือของแข็ง ของเหลวและแก๊สนะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนสถานะได้ ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอุณหภูมินะครับก็คือพูดง่ายๆเลยว่ามีอุณหภูมิมากระทำใน วัสดุนั้นๆก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณครูจะยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำนะครับ ซึ่ง สถานะของน้ำนักเรียนเชื่อว่าเป็นอะไรครับ เป็นของเหลวครับนักเรียนถูกต้องครับสถานะของน้ำก็คือของเหลวนั่นเองนะครับไม่ใช่ของแข็งหรือแก๊สแต่อย่างใดแต่น้ำก็สามารถเปลี่ยนสถานะได้ หากมีเรื่องอุณหภูมินะครับเข้ามาเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นนะครับ การเพิ่มอุณหภูมิ ถ้าหากเรามีการเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้น้ำร้อนขึ้นและเปลี่ยนสถานะจากของแข็ง นะครับไปเป็นของเหลวและถ้าให้ความร้อนกับน้ำต่อไปอีก น้ำก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สนะครับ อย่างเช่นลูกศรตัวนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเอาปากกาสีแดงนะครับวงให้ เห็นไหมครับจากของแข็งครับมาเป็นอะไรครับตืดตืดตืดมาเป็นของเหลวครับ จากของเหลวครับเป็นอะไรครับตืดตืดตืดมาเป็น แก๊สหรือก๊าซนั่นเองนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะนะครับโดยการเพิ่มอุณหภูมิของน้ำ ต่อมาครับนักเรียน เป็นการลดอุณหภูมิครับ การลดอุณหภูมิคือจะทำให้น้ำเย็นลง และเปลี่ยนสถานะจากแก๊สนะครับเป็นของเหลว และถ้าลดอุณหภูมิกับน้ำต่อไปอีก น้ำก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งครับเขาเรียกว่าการควบแน่นและการเยือกแข็งนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับ กูจะเอาปากกาสีแดงเช่นเดิมนะครับเห็นไหมครับก๊าซหรือแก๊สนะครับก็จะมีการควบแน่นนะครับค เนื่องจากว่ามีการลดอุณหภูมิ ก็จะกลายมาเป็นอะไรครับของเหลวครับ หลังจากนั้นเราลดอุณหภูมิลงอีกนะครับ จากของเหลวก็จะกลายมาเป็น ของแข็งนะครับเขาเรียกว่าการเยือกแข็ง เกิดจากอะไรครับเกิดจากการลดอุณหภูมิของน้ำเห็นไหมครับอันนี้คือการแตกต่างหรือการเปลี่ยนแปลง นะครับวัสดุนั้นๆซึ่งครูก็ยกวัสดุก็คือน้ำนะครับมาให้นักเรียนดูว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะ นะครับแบบนี้นะครับนักเรียนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้น วันนี้ครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำเช่นเดิมนะครับเป็นใบงานในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อเพิ่มหรือลดอุณหภูมินะครับ ให้นักเรียนสรุปการเปลี่ยนแปลงวัสดุเมื่อเพิ่มหรือลดอุณหภูมินะครับว่าเช่น เพิ่มอุณหภูมิน้ำจากสถานะน้ำครับกลายเป็นอะไร และการลดอุณหภูมินะครับจากก๊าซหรือแก๊สเนี่ยก็จะเป็นอะไร นะครับเหมือนกับที่ครูสอนมาเมื่อกี้นะครับโอเคครับเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ